สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC นะ มีประมาณเกือบ50รายการเนาะ150 บาททุกชิ้นนะพี่ ชอบชิ้นไหนนะคะ บอกตามหมายเลข add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะคะ วันนี้มีแต่150เนาะทุกองค์นะพี่ชอบชิ้นไหนทักได้เลย add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ฝากพี่พี่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะชอบชิ้นไหนทักชิ้นนั้นนะพี่นะชอบพร้อมปิดปิดได้เลยนะพี่นะ ปิดแป๊บก็โอนได้เลยงดจองนะพี่ ไม่มีการจองนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาเริ่มชมองค์ที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ ราคา150 บาทนะพี่อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะพี่นะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เป็นพระครูนี่ค่ะ พี่ดูกันเอาเองนะเหมือนจะเป็นหลวงปู่มั่นนะพี่นะนี่ค่ะ เถระมั่นเป็นเหรียญนะพี่นะ ปี37นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะออกอุดรธานีนะพี่ปิดได้เลย นี่ค่ะเลี่ยมแล้วนะเลี่ยมวินเทจ ขึ้นคอได้เลยนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองเป็นสมเด็จนะพี่เป็นสมเด็จนะคะ มีมาฝากนิดนึงนะพี่มาประมาณ40กว่ารายการนะไม่ถึง50นะพี่นะ นี่ค่ะ สมเด็จเหมือนจะเป็น หลวงปู่โตะหรือเปล่าเนาะยันแบบนี้นะพี่นี่ดูกันเอาเองนะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ดูให้ถูกใจก็ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะแล้วค่อยทักนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม เหรียญลงยารุ่นหนึ่งหลวงปู่ลำดวนสุจิตโต นี่ค่ะอันนี้ออกขอนแก่น ปิดได้เลยเหรียญก็สวยลงยานะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ เป็นพระปิดตาหลังแบบเนาะ อันนี้ทำคล้ายๆแบบหลวงปู่แย้มนะพี่นะเอ้ยหลวงปู่ยิ้มนี่ ปิดได้เลยนะพี่โคตรสวย ทักได้เลยนะ ถ้าชอบที่ไหนแคปรูปเนาะแล้วก็ทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้าก็เป็นหลวงพ่อสำลี นี่ค่ะปี18เหรียญโคตรสวยอะ รุ่นหนึ่งเขาเขียนรุ่นหนึ่งพิเศษเลยพี่นะ ถูกใจติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโฆสิตารามเหรียญอาปากานะพี่นะ เดี๋ยวดูก่อนอ๋อเป็นหนุมานปี21มันมีหลายรุ่นนะพี่ นี่ค่ะปิดได้เลย150นะอันนี้เป็นกระไหล เขาเรียกชุดอีเกิลต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด อันนี้ซุ้มกอนี่ค่ะซุ้มกอกำแพงเป็นพระกลุเนื้อดินนะพี่นะ นี่ค่ะดูพิมพ์สวยๆเนื้อเข้าตาก็โอเคแล้วนะพี่นะ พร้อมจะบูชาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปดนี่ค่ะ หมายเลขที่แปดนี่เกตทะลุซุ้มนะพี่ สวยถูกใจทักหาได้เลย นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะถ้าชอบนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง อันนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นปี12ใช่ด้วย ถูกใจทักได้เลยหลวงพ่อผางเป็นพระทางสายอีสานนะเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนี่อ่านก็ไม่ออกเนาะเจริญพรบนนะพี่นะ ปิดได้เลยชอบพร้อมปิดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่11อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นี่ก็ถือสร้อยประคำ ลูกประคำนะพี่นะวัดบ้านไร่นี่ค่ะ ปิดได้เลยโอ้เหรียญเก่า ต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่ค่ะ อันนี้สมเด็จอันนี้จะเป็นขาโต๊ะเนาะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะหลังยันน้ำเต้ามันมีตัวอุ ส่วนมากจะเป็นยันแบบนี้ก็เป็นเจ้าคุณนอนะพี่เนาะไม่รู้ใช่หรือเปล่า พี่ต้องดูกันเอาเองนะ เพราะว่าน้องแรมบางทีก็ พูดโกงหลวงพ่อบ้างไม่ตรงบ้างนะพี่นี่ ต้องดูกันเอาเองต่อไปก็เป็นหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี03จัดไป นี่ค่ะ150 บาททุกชิ้นนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข14อันนี้เป็นพระเนื้อดิน เป็นพระเนื้อดิน นี่ เขาเรียกอะไร อุเหรอหรือยันอะไรเนี่ย จะมีสัญลักษณ์บอกสักนิดนึงก็ไม่ได้นะมีตัวเลขยันอย่างนี้ตัวเดียว ชอบพร้อมปิดนะแต่เนื้อโคตรได้อะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเขาเรียกหลวงพ่อเดิมเนาะ มีชื่อวัดด้วย24อะไรเนี่ย2480จัดไปนะพี่150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16อันนี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อรอดพิมพ์พ่อรอด อู้สวยมาก ถูกใจทักหาได้เลยนะอันนี้พิมพ์สวยเข้าตาต่อไปก็เป็นหมายเลข17นะพี่ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวย เหรียญนั่งพานนะพี่นะ วัดตะโกภาชีอยุธยาปี39อันนี้ทันหลวงพ่อเหลือแหล่ จัดไป150ทุกชิ้นต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเสาวัดศรีสุข น่าจะสึกนิดนึงนะพี่นะปี2528ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข19นี่ค่ะ หมายเลข19อันนี้ออก101ยัน5ข้างหลังอ่ะ นี่ค่ะหลวงปู่พระครูปทุมทิพย์พาจารย์ เรียกชื่อยากเนาะพี่เนาะเพราะว่า ฉายาท่านเรียกยากต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่ค่ะ หมายเลข20เดี๋ยวดูนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ อันนี้เป็น เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ศิลาเนาะพี่เนาะว่าใช่ไหม นี่ดูกันเอาเองนะพี่นะ ถูกใจทักหานะพี่มันเป็นยันดวงอยู่ข้างหลังนะพี่นะ ถูกใจทักได้เลยหมายเลข21 20เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข21เหรียญสแตมป์หลวงพ่อคูณ กูนั่งฮอปลอดภัยดีนี่ เหรียญนั่งฮอเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข22พระปิตาเขาอ้อ สวยจึงคนึงหาโคตรเก่า จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะ แต่ข้างหลังเขียนว่ารัตนไตรนี่ค่ะ ปิดได้เลยห่วงก็ไม่มีนะพี่รุ่นหายห่วง ต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นนางพญา เนื้อดินสวยจัด ชอบพร้อมปิดต่อไปก็เป็นหมายเลข25หมายเลข25นี่ค่ะผู้ รุ่นพิทักษ์ชายแดนนี่ค่ะพระอธิการบุญเรือน ปิดได้เลยออกที่สระแก้วต่อไปก็เป็นหมายเลข26อันนี้เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมีรอยจานด้วยนะพี่นะนี่ น่าเอาไปเก็บนะพี่มีรอยจานนี่ข้างนี้กับข้างนี้ นี่วัดพิกุลทองจัดไปนะพี่ ชอบพร้อมปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลข27นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพระเนื้อดินพิมพ์พระรอด นี่ค่ะปิดได้เลย สวย คนไหนชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขนะพี่บอกตามหมายเลขได้เลยแล้วก็ EP เนาะขั้นแรกก็ต้องบอก EP ก่อนแล้วก็ EP ที่เท่าไหร่แล้วก็หมายเลขอะไรเวลานั้นเดี๋ยวน้องแรมจะได้บอกถูกเนาะเพราะว่ามันพระมันเยอะเนาะ มันก็เลยสับสนนิดนึงเพราะว่าบางทีก็ตอบไม่ทันมั่งอะไรมั่งนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข28เลยค่ะ หมายเลข28นี่สมเด็จคะแนนน้อย สมเด็จคะแนนน้อยหมายเลข28ต่อไปก็เป็นหมายเลข29นี่ค่ะ เป็นพระพุทธมีกิ่ง มีกิ่งด้วยพี่ ถูกใจทักได้เลยเหมือนจะเป็น ไพลีพินาศเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข30เลยค่ะ อันนี้ออกอุตรดิตถ์นะพี่นะ หมายเลข30ปี2541รุ่น1นะพี่นะ นี่ค่ะ หลวงพ่อโต ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข31นะพี่เป็นเหรียญ วันพระฤหัสนะพี่นะข้างหลังลึกมากนี่พ.ศ. 2511ออกวัดวังมะเดื่อปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข32นี่ค่ะ อันนี้ตาชัดข้างหลังเป็น25ศตวรรษนะ2512จัดไปพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้อิน นี่อิน อันนี้เป็นเครื่องรางของขลังนะเอาไว้ค้าขายเรียกเงินเรียกทองเนาะ นี่ อินเป็นไม้รัก ต่อไปก็เป็นหมายเลข34อันนี้เหรียญประจำวันศุกร์นี่ค่ะ ด้านหลัง24กว่านะพี่นะ ปิดได้เลยอันนี้เก่ามากเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35นี่ค่ะ หมายเลข35เป็นเหรียญหลวงปู่คงเขาเขียนว่าปู่คงนะพี่นะ นี่ค่ะออกชัยภูมิจัดไปสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข36นะพี่เป็นซุ้มกอนี่ อันนี้เนื้อโคตรโคตรจัดแล้วนะแก่งเป็นหินแล้วนะพี่ ถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข37นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อ ปิดได้เลย เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะเนี่ยมองไม่เห็นนะพี่ดูกันเอาเองนะ ดูให้ถูกใจนะพี่หมายเลข37เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข38นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญไหว้ครูประจำปี2515นี่ค่ะ ปิดได้เลย หลวงพ่อพ่วงหลวงพ่อพวงหรือหลวงพ่อพ่วง ปิดได้เลยนะเหรียญประจำไหว้ครูเนาะประจำปีต่อไปก็เป็นหมายเลข39เป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นเสาห้า นี่ค่ะปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข40อันนี้เป็นเนื้อดินเป็นถ้ำเสือพิมพ์กลางนะพี่นะ พระกรุเนื้อดินนี่ถ้ำเสือ ต่อไปก็47ไอ้41 41ก็เป็นเหรียญพระพุทธธรรมกายเนาะนี่วัดธรรมกาย40 ปีนะพี่นะ ปิดได้เลยเนี่ยก็ใส่มาแบบนี้นะพี่นะ น้องแรมก็เลยจัดแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะไม่แกะออกไม่อะไรนะตามสภาพเดิม ต่อไปก็เป็น42นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่นะ วัดป่าโค้งมน วังสะพงจังหวัดเลย ต่อไปก็เป็น43 43ก็เป็นลงยาเป็นเหรียญจีนนะพี่นะ ออกที่เพชรบูรณ์นะพี่ปี26ต่อไปก็เป็น44ครูบาน้ำบ่อหลวงนี่ค่ะกระไหลทองเนาะรุ่นพิเศษออกที่เชียงใหม่ ดูกันเอาเองนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่นะ ดูให้ถูกใจก่อนแล้วก็ค่อยทักนะคะต่อไปก็เป็น45เป็นเหรียญพระองค์แสน2524เป็นเหรียญพระธาตุพนมเนาะ สวยมากต่อไปก็เป็น46นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อเตียงมั้งเดี๋ยวว่าเป็นหลวงน้องว่าเป็นหลวงพ่อเตียงนะ ตะกรุด3ดอกโคตรเก่า ต่อไปก็เป็น47นี่เป็นพระปิดตา หลังยันนะพี่นะ โอ้ไม่รู้ที่ดูกันเอาเอง ถูกใจจัดไปต่อไปก็เป็นองค์สุดท้ายนี่ค่ะ หลวงพ่อกลวย มีต่อโค้ดด้วยนะนี่ตรงนี้ ข้างหลังเขียนว่า2521ปี21มีตอกโค้ดด้วยนะนี่ตรงนี้ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ฝากพี่พี่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะชอบชิ้นไหน add ไลน์เขาเรียกอะไรอะแคปรูป แล้วก็ดูเบอร์ดู EP ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทักหาน้องแรมเนาะติดต่อมาได้เลย150 บาททุกชิ้นนะพี่นะ อ้าววันนี้ก็มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เพียงเท่านี้นะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ